สวัสดีครับ ทีปกร ฟาร์ม ตำรวจบ้าน ขอรายงานตัวครับ ครับ มื้อนี้กะได้มีโอกาสมารายงานตัวอีกพี่น้อง ซึ่งคลิปนี้กะตำรวจบ้านกะมีเรื่องมีราวมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่าล่ะพี่น้อง ตอนบ่ายๆ เนาะพี่น้องเนาะ พอดีเอาหญ้าให้งัวตอนบ่ายๆ ก็เลยมาเว้าเรื่องราวต่างๆ ให้พี่ให้น้องฟังนำกันพี่น้อง หลังจากที่รัฐบาลไฟเขียว ปล่อยเงินกู้ให้กับเกษตรกรผู้ที่อยากเลี้ยงงัวเนาะพี่น้องเนาะ นำร่อง 100,000 ครัวเรือน ครัวเรือนละ 50,000 บาท ว่าซั่นเพิ่นว่านะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้ราคางัวเนี่ยมันกระเตื้องขึ้นพี่น้อง ราคางัวก็ขยับขึ้นเล็กน้อย ตัวหนึ่ง 1,100 ตัวหนึ่ง 1,500 จั่งซี้พี่น้อง เมื่อวานนี้ก็ตำรวจบ้านได้มีโอกาสไปสอบถามอยู่นำตลาดนัดเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้เอากล้องไปนำพี่น้อง บ่ได้ไปถ่าย บ่ได้ไปเก็บภาพมาให้พี่ให้น้องเบิ่งดอก ตำรวจบ้านก็ไปแบบลับๆ ไปสอบถามนายฮ้อยที่เพิ่นซื้อขายงัวควายอยู่นำตลาดล่ะพี่น้อง ว่าแนวโน้มงัวควายเฮาเนี่ย มันสิไปในทางใด ทางทิศใด มันสิขึ้นไปหน้าหรือว่ามันสิลงจั่งซี้พี่น้อง อันนี้กะสิมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังว่าแนวโน้มมันทางหน้านะ งัวมันสิขึ้นสิลง มื้อนี้ก็คือสิบ่ได้เว้ากันโดนดอกพี่น้อง เพราะว่าโทรศัพท์มันเตือนแล้วพี่น้อง โทรศัพท์เตือนแล้ว แบตโทรศัพท์สิเบิดพี่น้อง <laughs> โอ้ แบตโทรศัพท์สิเบิดพี่น้อง ได้เว้ากันโดนบ่เนาะคลิปเนี่ยพี่น้อง ตำรวจบ้านได้มีโอกาสไปสอบถามพ่อค้านายฮ้อย แล้วก็ผู้เพิ่นเอางัวเอาควายมาขายนำตลาดนัดพี่น้อง เพิ่นก็ว่านัดนี้ก็ได้ขายดีอยู่ ได้ขายดีกว่าซุนัดอยู่ที่ผ่านๆ มาพี่น้อง เพราะว่าผู้ใดเพิ่นมีเงินนะครับ ผู้ใดเพิ่นมีเงินเพิ่นก็ซื้องัวไปเก็บไว้เนาะช่วงนี้ เพราะว่ามันสิมีการซื้อขายงัวควายกันเนี่ย ประมาณ 200,000 โตพุ้นเด้พี่น้อง สำหรับโครงการเดียวเด้เนี่ยพี่น้อง โครงการ 100,000 ครัวเรือนนะพี่น้อง คันแม่นเพิ่นซื้อครัวเรือนละสองโตกะ มันก็สิมีงัวควายนี่ซื้อขายกันประมาณ 200,000 โตพุ้นเด้พี่น้อง แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือ ผู้เขาเจ้ามีเงินพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นพ่อค้าใหญ่ๆ นายห้างใหญ่ๆ คนไทยเฮาเองนี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็มีพ่อค้าจากเวียดนาม เพิ่นมากว้านซื้องัวพี่น้อง ทุกสนามพี่น้อง ทุกนัด ซึ่งเป็นนัดใหญ่ๆ แถวสารคาม ร้อยเอ็ด แถวกาฬสินธุ์ อุบลเนี่ยพี่น้อง แถวศรีสะเกษ สุรินทร์จั่งซี้พี่น้อง เพิ่นก็ไปหากว้านซื้ออยู่ หลายอยู่ ก็เลยเฮ็ดให้งัวควายเฮาเนี่ย มีราคาเริ่มขยับขึ้น แล้วก็ราคา นำคอกนำฟาร์มเฮาก็บ่อยากขายกันเด้พี่น้องเดี๋ยวนี้ เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนี่ก็เริ่มสิเข้าใจกลไกของตลาดเนาะพี่น้องเนาะ มีนายฮ้อยไปให้ราคาอยู่นำคอกนำฟาร์มก็อยากเล่นโตแหน่นิดหน่อยล่ะเดี๋ยวนี้พี่น้อง บ่อยากขายปานใด ถ้าเพิ่นบ่จำเป็นแท้ๆ เพิ่นก็เล่นโต เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นสิฮู้จักเด้ ว่าสิมีโครงการนั่นโครงการนี้เข้ามา เฮ็ดให้งัวมันสิมีราคาขึ้นจั่งซี้พี่น้อง เพิ่นก็เลยบ่อยากขาย นายฮ้อยก็เลยซื้องัวยากพี่น้อง หาซื้องัวนำบ้านนำคอกนำฟาร์มยาก ก็เลยไปซื้อนำตลาด ซื้อตลาดนั่นไปขายตลาดนี่ ซื้อตลาดนี่ไปขายตลาดนั่นจั่งซี้พี่น้อง ย้ายตลาดกันก็เลยเฮ็ดให้งัวเนี่ยมันขาดตลาดแหน่ ที่เห็นหลายๆ ก็มีแต่นายฮ้อยเขาเจ้าซื้อกันพี่น้อง นายฮ้อยซื้อกัน ส่วนใหญ่พี่น้อง นายฮ้อยซื้อส่วนใหญ่ เพิ่นซื้อไปเก็บไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันสิมีโครงการที่เฮาเว้ากันไว้คลิปก่อนๆน่ะพี่น้อง ว่ารัฐบาลไฟเขียวสิมีเงินออกมากระตุ้นเกษตรกรผู้ที่อยากเลี้ยงงัวนี่ล่ะ เพิ่นสิให้ครอบครัวละ 50,000 บาทนี่ล่ะ ก็เลยเฮ็ดให้งัวเฮานี่มีราคาขึ้น แล้วก็นายฮ้อยทั้งเวียดนามเพิ่นก็ย้านงัวมันแพงไปกว่านี้พี่น้อง เพิ่นสิซื้องัวไปส่งไปบ้านเพิ่นนี่ มันก็สิส่ง มันก็สิได้ใช้เงินหลายกว่าเก่า เพิ่นก็เลยมากว้านซื้อไว้ซะก่อน ก่อนสิงัวมันสิขาดตลาดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เพิ่นก็มีเงิน เพิ่นก็เลยซื้อได้พี่น้อง แล้วก็นายห้างอยู่นำประเทศไทยเฮานี่ล่ะ อีกส่วนหนึ่งซื้อไว้หลายพี่น้องเลย ซื้อไว้หลาย เวลาเกษตรกรเฮาสิไปหาซื้องัวมาเลี้ยงจั่งซี้ หลังจากนั้นเพิ่นก็สิเอางัวออกมาขายเด้อบัดนี้พี่น้อง ผู้เพิ่นมีเงิน ผู้เพิ่นมีทุน ก็คือเพิ่นซื้องัวไปไว้แต่เก็งกำไรล่ะพี่น้อง อันนี้ก็บ่ได้ว่าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมือยาวก็สาวได้สาวเอา ช่วงนี้พี่น้อง ผู้ใดมีหัวทางการค้า มีทรัพย์ พอสิได้ลงทุนหลายๆ เพิ่นก็ลงทุนไว้ก็บ่เสียหายพี่น้องบ่เสียหาย พี่น้องเฮาผู้ที่เลี้ยงงัวอยู่แล้วก็ ให้ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อให้ใจเย็นๆ ช่วงนี้ก็จะเพิ่มขายพี่น้องอย่าเพิ่มขายเสีย คันบ่ได้ราคา ตามที่เฮาต้องการเฮาก็บ่ต้องขายเสียเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า คาดว่าพี่น้องอันนี้คือการคาดการณ์เนาะพี่น้องเนาะคาดการณ์ว่างัวนี่ ขึ้นแน่นอนพี่น้องขึ้นแน่นอน ที่ผมคาดการณ์ด้วย ตัวเองเนาะพี่น้องเนาะผมคาดการณ์ว่างัวมันที่ขึ้นไปประมาณตัวละ 5,000 พี่น้อง ตัวละ 5,000 บาท อย่างแน่นอนพี่น้อง บ่เกินปีนี้หรอกพี่น้องขึ้นแท้แน่นอนเพราะว่าโครงการเพิ่นเคาะออกมาแล้ว จังไดเพิ่นก็ต้องหาซื้องัวภายในปีนี้แหละพี่น้อง คาดว่างัวเนี่ยมันต้องดีดขึ้นประมาณตัวละ 5,000 บาทอย่างแน่นอน อันนี้เขาก็ใจเย็นๆพี่น้องกันเขาบ่จำเป็น แท้ๆเขาก็อยากเพิ่มขาย เขาก็เตรียมรองรับพี่น้องเตรียมรองรับ เขาก็ มีหยังก็ เขาก็คุยกันพี่น้องมีหยังเขาก็คุยกันบอกกัน ส่งข่าวหากัน ตลาดนั่นตลาดนี่บ้านนั่นบ้านนี่ราคามันจังสั่นจังซี่ ฟาร์มนั่นฟาร์มนี่คอกนั่นคอกนี่เขาก็โทรหากันพี่น้องโทรหากันปรึกษากันถามข่าวกันว่ามันเป็นจังได งัวมัน ขึ้นราคาและบ่บ้านเจ้าอ่ะ งัวมัน เริ่มขยับและบ่จังหวัดเจ้าอ่ะ จังหวัดผมขึ้นแล้วเด้ซ้ำนี่ซ้ำนั่นเขาก็โทรปรึกษาหารือกันพี่น้อง เก็บงัวไว้พี่น้องช่วงนี้เขาเก็บงัวไว้ซะก่อนเขาจะเพิ่งขายงัวพี่น้องเพิ่มขายงัวเขาก็ขายขี้งัวไปก่อนได้อพี่น้องเด้อ คาดการณ์ว่าขึ้นแน่นอน ตามที่ตำรวจบ้านเลาะเบิ่งตลาดนัด ทุกตลาดนัดเดี๋ยวนี้นี่มีแต่นายห้างใหญ่ๆ เพิ่นมาซื้อไปเก็บไว้พี่น้อง เพิ่นมาซื้อไปเก็บไว้ แล้วก็ห้าง คนไทยเฮานี่ละ อีกส่วนหนึ่งเพิ่นก็ซื้อไปเก็บไว้คือกัน เพิ่นก็เอาไว้ถ้าขายตอนที่งัวมันมีราคาล่ะพี่น้อง งัวเฮาอยู่ในคอกในฟาร์มเฮาก็จะเพิ่มขายได้อพี่น้องเด้อ จะเพิ่มขายเสีย คาดว่าขึ้นแน่นอนปีนี้ขึ้นแน่นอนพี่น้อง เขาก็เอาเวลา ไปซื้อ
ผ้าใบกันแดดกันฝนมาให้บริการ
หญ้าซื้อเฟียงมาไว้ตุน เลี้ยงขุนให้มันใหญ่พี่น้อง ขุนให้มันใหญ่ไว้เวลานั้นเขาก็จะได้ขายง่ายๆงัวอ้วนจังเสียพี่น้องขายได้ง่ายคันงัวเขามันจ่อยหลายเขาก็มันก็จะขายยากแน่เด้อ พี่น้องเด้อ อันนี้เขาก็อันผู้ใดมีทุนแน่ก็เสริมหัวอาหารไปน้ำแน่ ช่วงเนี้ยเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ว่า มันแล้งพี่น้องมันแล้งหญ้าบ่หลาย งัวเฮาก็ต้องเสริมอาหารนำแน่ คันบ่เสริมอาหารแล้วงัวเฮามันสิจ่อยหลาย คืองัวตำรวจบ้านนี่แหละพี่น้อง เบิ่งในหน้ากล้องนี่ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ว่าเลี้ยงลูกน้อยอยู่พี่น้องนี่ ลูกมันรีดนมหลาย มันก็เลยเฮ็ดให้มันจ่อยแน่ หญ้าก็อัดเต็มที่เด้อเนี่ยพี่น้องนี่ แต่ว่าตำรวจบ้านบ่มีเงินซื้อหัวอาหารมาให้มันกิน ตำรวจบ้านก็เลยเลี้ยงตามมีตามเกิดนี่แหละพี่น้อง เสริมก็คือเสริมท่อนกล้วยนี่พี่น้องนี่ นี่ครับ เสริมท่อนกล้วย หญ้าสด ไปขอพี่ขอน้องมาน่ะ ท่อนกล้วยก็ได้พี่น้อง ที่มันตายแล้งตายยืนตายในสวนนั่นแหละพี่น้อง บางต้นมันก็ล้มลง เขาก็ไปขอเพิ่นมาเสริม สับสับสับเฮ็ดเป็นอาหารงัวเฮาพี่น้อง คันผู้ใดมีเงินแน่ก็ไปซื้อหำเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อหำ แล้วก็ซื้อหัวอาหารมาอัดงัวเฮาอีกเดือนสองเดือนไปทางหน้านี่พี่น้อง คาดว่าขึ้นแน่นอนพี่น้อง ขึ้นแน่นอนงัวเฮาน่ะ เพราะว่าอย่างขี้ก็ มันก็สิมีการซื้อขายกันบ่ต่ำกว่า 200,000 โต เป็นอย่างน้อยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เฮาก็มาเว้าสู่กันฟัง ที่เฮาคาดการณ์กันไว้คลิปที่แล้วนะพี่น้อง บัดนี้มันก็ถึงเวลาแล้วเด้พี่น้อง บัดนี้ ถึงเวลามันสิดีดโตขึ้นแล้ว อันนี้เฮาก็บอกกัน แล้วเฮาก็จ่งงัวเฮาไว้พี่น้อง จ่งงัวเฮาไว้ เฮาอย่าเพิ่งขาย ผู้ใดมีงัวอยู่ในคอกในฟาร์มก็ได้ เพราะว่าช่วงนี้จั่งใดจั่งใด เพิ่นก็กว้านซื้ออย่างแน่นอนพี่น้อง ผู้เขาเจ้ามีเงิน เพิ่นก็สิซื้องัวไปเก็บไว้ พุ้นละอีก 2 เดือน 3 เดือนไปทางหน้าเนี่ย เพิ่นสิเอาออกมาขายได้บัดเนี่ยพี่น้อง เกษตรกรผู้เพิ่นกู้เงินผ่าน ได้พอเรือนละ 50,000 บาทจั่งซี้พี่น้อง เพิ่นก็ต้องมาซื้องัวแน่นอนพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าแบตโทรศัพท์สิเบิดแล้วพี่น้องเนี่ย เพราะว่ามันเตือนสองเที่ยแล้วพี่น้อง เหลืออยู่ 3 เปอร์เซ็นต์หนึ่งพี่น้อง สำหรับผู้ใดเบิ่งคลิปของตำรวจบ้านแล้วก็ ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เด้อพี่น้องเด้อ สู่ผู้สู่คน ขอตัวก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ